เราจะมาขจัดคราบน้ำหมึกปากกากันนะคะ ลูกค้า เป็นน้ำหมึกเลยนะคะ แข็งๆ เห็นไหมคะ เราจะใช้นะคะ สเปรย์อเนกประสงค์ ร่วมกับน้ำยาล้างเล็บนะคะ ลูกค้า เราจะเอาน้ำยาล้างเล็บใส่กระบอกนะคะ แล้วก็ฉีดจะทำง่ายกว่ากันนะคะ ลูกค้า ฉีดสเปรย์อเนกประสงค์ทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ โอ้หลุดใส่นี่ละ แล้วก็ฉีดน้ำยาล้างเล็บนะคะ สลับกันไปมานะคะ ฉีดตอนผ้าแห้งๆนะคะ ลูกค้า เราขจัดน้ำยาล้างเล็บให้หลุดออกไปอย่างนี้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันเยอะ เอ้ย ขอโทษนะคะ ฉีดน้ำยาล้างเล็บขจัดน้ำหมึกออกไปก่อนนะคะ ให้น้ำหมึกมันออกไปก่อน ที่แข็งๆนะคะ ฉีดให้หลุดออกไป ฉีดสลับกันไปมาอย่างนี้นะคะ พอน้ำหมึกปากกาหลุดออกไปแล้ว เราก็เอาน้ำยาซักผ้าหรือผงซักฟอกนะคะ ลูกค้าขยี้ให้หลุดออกไปก่อน แล้วถ้ายังไม่หลุด เราก็ผ้าแห้งแล้วเราก็มาฉีดทำอย่างเงี้ย ซ้ำไปซ้ำมาอย่างนี้นะคะ ลูกค้า จนกว่าจะหลุดออกหมด เดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วเราจะมาให้ดูผลงานกันนะคะ ว่าคราบน้ำหมึกปากกาพวกนี้จะหลุดออกไปไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานกันอีกรอบนะคะ เห็นไหมคะ ให้น้ำหมึกปากกาหลุดออกมาอย่างนี้นะคะ ลูกค้า เรามาดูผลงานกันนะคะ หลังจากที่ขจัดคราบน้ำหมึกปากกานะคะ ลูกค้า หลุดออกไปหมดเลยนะคะ หลุดออกไปหมดเลยนะคะ ใช้สเปรย์อเนกประสงค์นะคะ ร่วมกับน้ำยาล้างเล็บ ใช้ฉีดสลับกันไปมานะคะ ลูกค้าจนกว่าน้ำหมึกปากกาจะหลุดออกไป หลังจากนั้นเราก็ไปซักตามปกติได้เลยนะคะ นี่คือผลงานที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำสเปรย์อเนกประสงค์ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ